ทำผัดกะเพราหมูนะครับ ผัดกะเพราหมูให้ชิมกัน รสชาติรับรอง อร่อยตับแตกแน่นอน นะครับเบื้องต้นแรกๆก็ไม่ค่อยทำกับข้าวนะครับแต่ว่า เวลากินเบียร์เข้าไปเราจะทำกับข้าวอร่อย เราก็บอกว่า คนกินเหล้ากินเบียร์ คนกินเหล้ากินเบียร์นี่จะทำ กับข้าวอร่อยนะครับ นี่ครับนี่เป็นการพิสูจน์ พ่อครัว ก็คือน้ำมันกระเด็นใส่นะฮะ วิธีง่ายๆครับทำผัดกะเพรา กินกับข้าวร้อนๆ เบื้องต้นก็ น้ำมันร้อนแล้ว ก็ใส่หมูลงไปก่อน
อ้าวทำไมไม่คั่วพริกกับกระเทียมก่อน
เดี๋ยวคั่วรวมกันเลย
มันต้องไม่กระเทียม
ใส่หมูลงไปก่อนนะครับสูตรของเราปกติก็จะใส่ พริกกับกระเทียมก่อนแต่เรา สูตรป๊อปซามูไรใส่หมูลงไปก่อน เอาหมูลงไปคั่วก่อนนะฮะ แล้วค่อยตามด้วยพริกกระเทียม นี่เป็นสูตรเฉพาะ ของป๊อปซามูไร นี่เป็นการผัดกะเพราพริกแห้งนะครับ เราต้องคั่วหมูให้ สุกก่อนนะครับ ทำหมูให้สุก แค่คั่วพริกกระเทียมแล้วก็หมูก็ อร่อยแล้วนะครับเนี่ย สูตรนี้ไปทำกินที่บ้านได้นะครับเวลาใคร อยากจะ กินข้าวตอนเย็น นะครับหลังจาก กินเบียร์เสร็จก็กินข้าวได้ นะฮะ ใส่น้ำล้างครกลงไปนิดนึง เพื่อเป็นสูตรโบราณโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่ บอกต่อกันมา ว่าเวลาตำพริก ต้อง ล้าง ครก แต่ว่าเราคั่วลงไปจนให้น้ำมัน ระเหยไปเรื่อยๆ นี่เราใช้หม้อกระทะไฟฟ้า รอไปก่อนนะครับให้ หมูสุกก่อน นะครับมาต่อกันเลยนะครับตอนนี้วันนี้เราใช้หมู3ชั้นนะฮะ ผสมกับหมูเนื้อแดง นะฮะเพราะว่าผมเป็นคนส่วนตัวแล้วชอบหมู3ชั้นชอบติดมันหน่อยนะครับก็เลยซื้อเป็น หมู3ชั้น กับหมูเนื้อแดงมาผสมกันนะครับเพื่อที่จะให้ รสชาติมันนุ่มนวล กินเนื้อติดมันกินหมูติดมัน น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เข้าสู่วิธีการปรุงนะครับต่อไปนี้ อันดับแรกครับใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะไม่ต้องใส่เยอะ นะครับตามปริมาณหมูของเราเนี่ยแหละใส่ไปนิดเดียว น้ำปลาปรุงรสเสร็จแล้ว ก็ใช้ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ซีอิ๊ว อันนี้ใส่น้ำมันหอยก่อนนะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องใส่เยอะ คนให้มันสุก โอ้ฟุ้งไปทั้งบ้านเลยครับ ฟุ้งไปทั้งบ้านเลยครับ แล้วก็ <coughs> หยดซีอิ๊วลงไปนิดนึง นี่ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ดูตามสูตรแล้ว วันนี้เรามีหน้ากากซามูไรนะครับ ป้องกัน ขี้ฝุ่นป้องกันPM 2.5 ด้วยป้องกันควันจากเตาด้วยนะครับ ซอสดำนิดนึงนะฮะผมชอบกลิ่นมัน คนไปทั่ว โอ้น่าอร่อยมากนี่คนดูสี ดูสีครับ แค่สีก็อร่อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบผงปรุงรสก็ ใส่ได้นิดนึงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับต้องหยดน้ำตาลใส่นิดนึง
ออกมาใส่ไป กระทะมันไหม้
นะครับ ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่า กระทะเริ่มไหม้แล้ว พอผมชอบกิน ที่มีน้ำด้วยคลุกคลิก
โอ้แล้วก็ต้องเสีย อย่างนี้
ชูรสนิดนึงนะฮะ เพื่อให้รสชาตินัวๆ ไม่ได้ยากอะไรครับสำหรับการทำกะเพรา
โอ้โห
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย เทใบกะเพราลงไปนี่เลยครับ กำใบกะเพราลงไปปุ๊บนี่ คลุก คน ให้กะเพราเข้าที่ เข้าทางเรียบร้อย สูตรนี้เป็นสูตรป๊อปซามูไร ไม่อร่อยให้เททิ้งได้เลย นะครับโอเค คลิปนี้ขอจบการ รีวิว การทำผัดกะเพรา ของสูตรป๊อปซามูไรแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน